ภูมิภาคเอเชียเป็นภูมิภาคที่มีตลาดสกินแคร์สำหรับผู้ชายใหญ่ที่สุดในโลก นับเป็นเกือบ 60% ของยอดขายทั่วโลกในปี 2555 ประเทศเกาหลีเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชีย แต่ก็มีประเทศอื่นที่กำลังมาแรงเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น จีน อินเดีย อินโดนีเซีย และประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยมีอัตราการเจริญเติบโตของตลาดมากกว่า double digit ต่อปี โดยอัตราการใช้สกินแคร์ต่อหัวของผู้ชายในประเทศไทยจะแซงหน้าฮ่องกงในปี 2560 มีผู้เล่นหลากหลายในตลาดของประเทศไทยทั้ง International และก็บริษัทของไทยเอง ยกตัวอย่างเช่น Beiersdorf L'Oreal Bioconsumer และ Better Way นอกเหนือไปจากนั้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา มี Product ที่เป็นพรีเมียมและจาก Direct Selling ยกตัวอย่างเช่น SK2 Men และ Artistry Men เข้าสู่ตลาดเช่นกัน ผู้ชายไทยเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังใช้สกินแคร์สำหรับผู้หญิง หรือว่า Unisex Skin Care ซึ่ง Consumer หรือว่า Target Group กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่บริษัทพยายามจะส่งเสริมและให้หันมาใช้สกินแคร์สำหรับผู้ชายมากขึ้นในอนาคต นอกเหนือไปจากนั้นในประเทศไทยมีจำนวนของ Beauty Blogger ชายเพิ่มมากขึ้น โดย Beauty Blogger เหล่านี้เป็นผู้ส่งเสริมและก็สอนให้ผู้ชายใช้ Skin Care Product เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน และในปัจจุบันนี้ Beauty Blogger ชายก็เริ่มสอนผู้ชายให้ใช้เครื่องสำอางในการแต่งหน้าสำหรับชีวิตประจำวันและในโอกาสพิเศษ ดังนั้นเป็นไปได้ว่าในอนาคตตลาดของประเทศไทยจะมีสินค้าเครื่องสำอางสำหรับผู้ชายเข้ามาตีตลาด ดังจะเห็นได้จากเทรนด์ในประเทศอื่น อย่างเช่นประเทศเกาหลี ซึ่งผู้ชายเกาหลีใต้กำลังเริ่มใช้ BB ครีมและ CC ครีมที่ออกแบบมาสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะ นอกเหนือไปจากนั้นประเทศไทยยังมีสินค้าอื่น ๆ ที่ออกแบบมาสำหรับผู้ชาย ยกตัวอย่างเช่น Functional Bottle Water แบรนด์ Mansum จาก TC Pharmaceutical Bottle Nutritive Drink Scotch Collagen M with Zinc จาก Scotch Industrial Functional Coffee M Cell จาก New Concept Products เป็นต้น ซึ่งสินค้าที่ออกแบบมาสำหรับผู้ชายเหล่านี้จะช่วยทำให้ผู้ชายเปิดใจยอมรับการใช้สกินแคร์มากขึ้น และเป็นไปได้ที่จะมีเครื่องสำอางสำหรับผู้ชายเข้ามาตีตลาดในอนาคต